โจทย์ข้อนี้บอกว่าให้หา y x z อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ชึบ ชึบ มุมนี้มุมนี้เขาอยากได้มุมนี้ ชึบ อยากได้คำตอบตรงนี้นะครับนี่พี่ขอตีให้มันเป็นสามเหลี่ยมให้เห็นชัดๆหน่อยแบบนี้ แล้วพี่อยากได้ตรงนี้ คือตรงๆนะครับ คนส่วนใหญ่เพ่งเล็งไปก่อนเลยว่า ข้อนี้ ตอบ 46 รู้ไหมทำไม ก็ดูแล้วมันสมมาตรดีดูแล้วมันสวยดีดูแล้วมันน่าจะเฮ้ยมันน่าจะพอดีนะพอดูแล้วมันก็เท่าๆกันใช่ป่ะ อย่าโดนภาพลวงตาของมุมมันหลอกนะครับ และช้อยข้อ1ก็46จริงๆคือหนูลองคิดง่ายๆดีครับว่า เวลาออกข้อสอบจริงๆเนี่ย คนออกข้อสอบเนี่ย เขาคงไม่อยากให้รูปเนี่ยมันมองปุ๊บเอาไม้บรรทัดทาบแล้วตรงเป๊ะ เพราะว่าถ้าเป็นโจทย์เกี่ยวกับหามุมเนี่ย เขาคงไม่เอารูปที่มุมของจริงอ่ะเท่ากับในรูปเป๊ะๆหรอกครับ เขาต้องการให้เราคำนวณจากตัวเลขซะมากกว่า เพราะถ้าเขาให้แบบพอดีนะวิธีการทางลัดเลยนะหนูพกไม้ครึ่งวงกลมไปอันหนึ่งอ่ะ เข้าห้องสอบอ่ะมันก็คือเป็นไม้บรรทัดธรรมดาพอหนูเจอคำถามปุ๊บหนูทาบโป๊ะลงไปเนี่ย หรือหนูเอาไม้โปรเทคเตอร์ไปอันหนึ่งเอาไว้ขีดเส้นใต้หรืออะไรของหนูอ่ะ แต่พอหนูเจอข้อสอบหนูเอาไม้โปรทาบลงไปปุ๊บเสร็จ คำตอบได้ตรงเป๊ะ แล้วหนูจะไปคิดเลขทำไมอ่ะในทางเลขาคณิตเนี่ยในการออกข้อสอบจริงนะครับเขาไม่ให้มุมเป๊ะมาสักอันหรอกลูกเขาใช้มุมเบี้ยวมาเลย บีดบูดเบี้ยวเบี้ยวครับแต่บางครั้งเนี่ยเส้นสองเส้นไม่เท่ากันเนี่ยแต่ให้สัญลักษณ์ว่าเท่ากันเนี่ยหนูยังต้องคิดเป็นเท่ากันได้เลย เพราะว่าเขาต้องการให้รูปมันเพี้ยนครับเพื่อให้ใช้ไม้โปรเทคเตอร์ วัดไม่ได้ นะครับถ้างั้นคือเป้าหมายของเขาเนี่ย เขาอยากให้เราคำนวณจากตัวเลขถ้างั้นคำถามก่อน ไอ้ตัวเลขที่เราเห็นอ่ะ46อ่ะมันช่วยอะไรเรา อ่ะพี่ขอซูมดูชัดๆนะครับ46เนี่ยมันให้มาเนี่ย และ ดูดีๆนะมันมีขีดแบบนี้มาให้ครับเนี่ย1ขีด3ขีด2ขีดอะไรเนี่ยครับมันให้มาหมดเลย ถ้างั้นเนี่ยตอนเนี้ยสิ่งที่พี่กำลังจะบอกคือ46ของพี่อ่ะพี่กำลังจะบอกว่าสามเหลี่ยมของพี่ตรงนี้ครับ อ่ะพี่ให้สามเหลี่ยมของพี่เป็นสีนี้นะครับปึ๊บอย่างนี้นะ นี่นะ นี่ มันเป็นหน้าจั่วครับ เฮ้ยทำไมอย่างนี้พี่ดูว่ามันเท่ากันได้อะคืออย่างนี้ครับพี่ดูจากตรงนี้2ขีด3ขีด1ขีด มันใช้พื้นที่โค้งทางด้านเนี้ย เท่ากับฝั่งนี้ นี่ไง3ขีด3ขีดอ๋อ1ขีด นะครับถ้างั้นคือไอ้ลักษณะของการแบ่งพื้นที่ของวงกลมเนี่ย มันหนีไม่พ้นหรอกครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไอ้3ขีด กับ1ขีดเนี่ย1ขีดเนี่ยมันถูกแบ่งไปแล้ว แล้วพอมันแบ่งไปปุ๊บไอ้2ส่วนที่เหลือเนี่ยยังไงมันก็ต้องเข้ากัน มันก็เท่ากันเพราะมันไปชนกันวงกลมพอดีถ้างั้นเอาตรงๆนะซีกซ้ายกับซีกขวาที่มันแบ่งมาว่าเป็น2ขีดกับ3ขีดอ่ะมันจะแบ่งกันคนละครึ่งยังไงพี่ไม่รู้หรอก แต่ว่าข้างล่างอ่ะมันถูกแบ่ง1เอาไว้ ถ้างั้นเอาตรงๆนะครับ46เนี่ยมันจะสมมาตรพอดี ถ้างั้นทั้งซ้ายและขวาของพี่อ่ะมันต้องเท่ากัน โอเคป่ะถ้างั้นมันเป็นหน้าจั่วครับ ถ้างั้นไอ้2ขีดกับ3ขีดของพี่อ่ะมันจะแบ่งคนละครึ่งยังไงก็ไม่รู้แหละแต่ว่า1ขีดข้างล่างอ่ะเป็นตัวบอกว่าพอมันแบ่งไปครึ่งเท่ากันแล้วเนี่ยไอ้เศษที่เหลือเนี่ยมันก็ต้องโค้งครึ่งเท่ากันเพราะมันต้องไปชนกัน โอเคนะครับถ้างั้นสิ่งที่เกิดกับโจทย์ข้อนี้คือ มันเป็นตัวบอกว่า เนี่ยคือหน้าจั่ว ถ้างั้นถ้ามันเป็นหน้าจั่วนะครับสิ่งที่เกิดนะครับตรงเนี้ยมันจะสามารถตอบได้ว่าไอ้มุมตรงหัวมุมข้างๆของพี่เนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นมุมฐานเนี่ยมันต้องเท่ากันถ้างั้นมันจะกลายเป็น67ตรงนี้นะขอโน้ตไว้นี้นะครับ67ตรงนี้ก็67พอพี่เอา180เนี่ยลบทิ้ง46แล้วจับหาร2เลยมันก็จะได้ออกมาเป็น67ทีนี้ฟังดีๆนะครับฟังดีๆนะ โจทย์ข้อนี้ครับมันกำลังถามหาอะไรเรา โจทย์ข้อนี้มันกำลังถามหาอะไรเรา มันกำลังถามหาว่าไอ้สิ่งที่เกิดของเราเนี่ย มันมาจากไหน มันมาจากไหน x ของพี่ครับมันเกิดจากตรงนี้ มันเกิดจากตรงนี้ มันเกิดจากว่าไอ้มุมที่พี่ได้เนี่ย มันมาจากตรงนี้เลยดูนะดูดีๆนะ สิ่งที่เกิดนะครับคือ มันเป็นมุมที่เกิดจากตัว2ขีดกับ3ขีดที่อยู่ตรงนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บคือ6คือ x ของพี่มุมเนี้ยครับมุมเนี้ยเดี๋ยวพี่ใส่เป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับตรงนี้นะมันเกิดจากส่วนโค้งตรงนี้ นี่ครับเกิดจากส่วนโค้งตรงนี้ แต่46ของพี่อ่ะ มันเกิดจากไหน46ของพี่อ่ะมันเกิดจาก1ขีดกับ1ขีดที่อยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้ ถ้างั้นไอ้1ขีดของพี่อ่ะ มันไม่เท่ากันอยู่แล้วครับมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว มันไม่เท่ากันอยู่แล้ว ถ้างั้นตอนนี้สิ่งที่พี่ได้นะครับคือถ้าพี่มองโค้งนี้นะ โค้งนี้มาจาก3ขีดกับ3ขีดนะครับโค้งนี้นะ แล้วมันมาเป็นมุมตรงนี้67 ปึ๊บ เห็นป่ะ แล้วตอนเนี้ยไอ้2ขีดกับ2ขีดของพี่คือโค้งนี้นะครับ ปึ๊บ มันมาโยงเป็นตัวนี้ นี่ เท่ากับ67นี้เหมือนกัน ถ้างั้นเอาตรงๆนะครับ คือ2ขีดกับ3ขีดอ่ะมันคือขนาดที่เท่ากัน ถ้างั้นถ้าพี่จะเอา2ขีดกับ3ขีดเนี่ย มาต่อกัน มันก็เปรียบเสมือน2ขีดกับ2ขีดรวมกัน หรือ3ขีดกับ3ขีดเหมือนกัน ถ้างั้นมุมตัวเนี้ยมันจะเทียบเท่ากับมุมตรงนี้ครับ คือ67องศา เอาตรงๆนะ ข้อนี้จริงๆจบแล้ว แต่มันเอามุมมาหลอก ถ้างั้นอย่าโดนหลอกเรื่องมุม อย่ามองว่ามันเป็นสมมาตรแล้วมันต้องตอบเท่ากัน นะครับ มันไม่ใช่ เพราะลักษณะที่มันแบ่งมาให้เนี่ย มันให้มุมมาคือ46นะครับ มันให้มุมมาว่า46ถ้างั้นสิ่งที่เกิดจากโจทย์ข้อนี้คือเราสามารถคำนวณได้ว่า เฮ้ย ไอ้ตรงเนี้ย มันคือ67แต่67เนี่ยมันมาจาก2กับ2 3กับ3แต่พอมาเจอแบบนี้ครับ มันเอา2กับ3 2ชิ้นเนี่ยมันต่อกัน ถ้างั้นสิ่งที่เกิดก็คือมันเท่ากันเนี่ย2 2หรือ3ที่เป็น2ขีดหรือ3ขีดมันเท่ากันอยู่แล้ว นะครับ ถ้างั้นโจทย์ข้อนี้คำตอบเลยอยู่ที่67นะครับ67องศานะครับ ถ้างั้นคำตอบข้อนี้คือ67องศา นะครับ บางครั้ง รูปที่เราเห็น กับข้อมูลที่ให้อย่างที่พี่บอกนะครับ ถ้าเป็นโจทย์ลักษณะของเรขาคณิตเขาไม่ให้ตรงตัวมาหรอกครับ เขาจะตอบทำให้หลอกๆเราบิดบิดเพี้ยนเพี้ยนหน่อย ให้มุมเหมือนเท่า แต่จริงๆตัวเลขมันไม่เท่า นะครับ